ขุดขึ้นมาเลยพี่เริ่มคะเครื่องนี้การทำงานของเขาเป็นยังไงคะ
ก็เครื่องนี้ก็จะมีหน้าที่ในการมันจะมีใบมีดด้านล่างนะครับ ในการขุดแล้วก็ตัดพื้นที่แตกนะครับพร้อมกับจับต้นหอมขึ้นมา แล้วก็มีใบมีดตัด ระยะใบมีดเราก็สามารถปรับได้นะครับ ว่าให้สูงให้ต่ำแค่ไหนปรับได้หมดนะครับ แต่พอหลังจากที่ขุดเสร็จแล้ว ก็หัวหอมก็จะเรียงอยู่ลักษณะรูปแบบนี้นะครับ ใช่ครับรวมเป็นร่องเดียวครับ
ใบมีดก็มีสาร
ครับตัดสั้นตัดยาวได้
ถ้ามีวัชพืชหรือว่ามีหรือดินไม่เหมาะเราก็ทำยังไง
นี้ถ้ามีวัชพืช หรือบอกก็ขุด
หรือเนื้อดินไม่เหมาะเราต้องทำ
อันนี้สามารถขุดดินแข็งได้ครับ
ดินที่แข็งก็สามารถ
ใช่ดินแข็งอันนี้เป็นแปลงตัวอย่างที่เราจำลองขึ้นมาให้เห็นเฉยๆครับมันก็เลยเป็นดินแบบร่วนซุย
แต่ดินแข็งๆ
ใช่ครับปกติก็จะดินแข็งลักษณะแบบนั้นนะครับที่เราปลูก
ว่ามันเป็นดินกรวดดินทรายอย่างเงี้ยครับหรือว่าเรา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
หอมหัวใหญ่เขาไม่เหมาะสมในการในดินกรวดดินทรายนะครับ